สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านกำลังอยู่ในช่องของ Ed to you นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอสาระประโยชน์อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับสาระประโยชน์ที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือการเติมเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ g-wallet นะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปมาแล้วนะครับสำหรับการเติมเงินผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์ แต่คลิปนี้จะเป็นการเติมเงินผ่านเลขบัญชี g-wallet ของเรานะครับ เลขบัญชีที่มี สิบห้า หลักนะ สำหรับคลิปนี้มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ การเติมผ่านเลขบัญชี สิบห้า หลัก ข้อดีของเขาก็คือเราสามารถเอาเลขบัญชี สิบห้า หลักเนี่ยเอาให้ใครเติมให้ ให้ ไอ้ g-wallet ของเราก็ได้ ข้อเสียก็ต้อง จดเลขไว้อย่างนี้นะครับ จดเลข สิบห้า หลักไว้ หรือว่าต้องจำเลข สิบห้า หลักนี้ไว้นะครับ เลข สิบห้า หลักเปรียบเสมือนเป็น เลขบัญชีธนาคารอย่างหนึ่งเลยนะครับ แต่มันมี สิบห้า หลัก มีเยอะกว่าเลขบัญชีธนาคารทั่วไป โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปิดเข้ามาที่แอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็จะเจอหน้าแรกเขาอย่างนี้นะครับ ดูตามเลยนะครับ จากนั้นกดเข้าไปที่ g-wallet อันนี้สามารถทำได้ทุกธนาคารเลยนะครับ สามารถเติมเข้ากระเป๋าสตางค์ g-wallet ได้ทุกธนาคารเลย ที่สำคัญใครเติมให้เราก็ได้นี่ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ จากนั้นกด คือ ของผมตัวนี้ผมกดเปิดเลขไว้ สิบห้า หลักเลยนะครับ ของท่านผู้ชมถ้าถ้ายังไม่ได้ไปตั้งค่าให้มันเปิด สิบห้า หลักมันจะเป็น เอ็กซ์ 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 เดี๋ยวผมจะสอนวิธีเปิดนะครับ วิธีเปิดเลขให้ครบทั้ง สิบห้า ตัวก็คือกดเข้าไปที่ฟันเฟือง มุมขวาบนเลยนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบเขาช้าหน่อยนะ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วมาดูข้อความที่เขียนว่าแสดงหมายเลขบัญชีทั้งหมดนะครับ ของทุกคนจะเป็นปิดอยู่อย่างนี้นะครับ ให้เปิดไว้ ให้เปิด กดเปิดไปครับ พอกดเปิดเขาจะให้เราใส่รหัสพิน กระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ เราก็กดเข้าไปเลย รอเขาตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะ หลังจากที่เรากดเปิดตัวนี้มันก็จะโชว์ สิบห้า หลักเลย เอาแล้วกดกลับครับ นี่ตัวนี้นะครับ ขึ้นมา สิบห้า หลักเลยของผมเลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ หก อะไรเนี่ย จนครบ สิบห้า ตัว อันนี้คือเลขบัญชี g-wallet หรือว่าเลขบัญชี เหมือนเลขบัญชีธนาคารนะครับ อันเดียวกันนะ จากนั้นก็ เราก็จดเลขนี้ไว้นะครับ ของผมก็จดเตรียมไว้แล้ว จากนั้นก็ กดออกเลยครับ กดออกไม่ต้องสนใจเลย จะเอาเป็นเครื่องนี้ เครื่องที่มีแอปกระเป๋าสตางค์ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็นเครื่องอื่นให้คนอื่นโอนให้ก็ได้เหมือนกัน นะผมจะใช้เครื่องของผมนะ จากนั้นกดเข้าไปที่แอปธนาคารที่เราต้องการเติมเข้าไปนะครับ ใครมีแอปธนาคารไหนก็เปิดเข้าไปเลยนะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นแอปธนาคาร เอส ซี บี แล้วกันนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นกดตรงธุรกรรมของฉันนะครับ อ่า กดธุรกรรมของฉัน จากนั้นกดไปที่หัวข้อการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ พอกดมาการเติมเงินเขาก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ ให้เราเลือกหัวข้อหลายหัวข้อมาก การเติมเงินเข้าโทรศัพท์ก็มีอะไรก็มี เรามาเลือกหัวข้อ เติมเงินพร้อมเพย์นะครับ นี่นะครับ เติมเงินพร้อมเพย์เขาก็จะมีที่เขียนว่า e-wallet ไอ ดี สิบห้า หลัก สิบห้า หลักก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็กรอกเข้าไปเลย ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก ห้า แปด ครบแล้วก็ระบุจำนวนเงิน วันนี้จะเติมไป หนึ่งร้อย บาท เสร็จแล้วก็มาตรวจสอบข้อมูลครับ นี่ก็จะมี ถ้าเรากรอกถูกนะครับ มันจะมีชื่อเราโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ด้านล่างว่าเป็นชื่อของคนที่จะรับโอนนะครับ ก็เป็นชื่อของผมเอง เค ที บี นี่นะครับ จากนั้นก็กดยืนยันครับ เติมเงินสำเร็จ เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ แอป g-wallet ของเรา รอเขาอัปเดตระบบแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มี สามร้อยสี่ บาท เติมมาอีก หนึ่งร้อย จะเป็น สี่ร้อยสี่ บาท นะครับ เรียบร้อยแล้ว แป๊บเดียวนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเข้าไปทำตามผมดูนะครับ ถ้าเกิดทำแล้วมีปัญหาตรงไหนก็ส่งมาบอกมาแชร์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน ในช่องของผมยังมีสาระประโยชน์อื่นๆอีกนะครับ ทุกคนลองเข้าไปดูได้ สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ